กินังจันห e: ิวจังก็ต้องสั่งกินเบรเขาคุมเันไรับใบหกฮิบบาเ้ไรก็ต้องได้บิล okay. ก okay. ินกระปุกกินกระปุกกินกระปุกกินกรครับ ่นะกนยเบละท่น่นร้านต้มก็อยู่ตรงนี้ร้าน้มตนี่เอรัข้าวไหมครับข้าวย่งครับอ้าวอ้หอะไรอาหารแห้งเอาอยู่แต่วอาหารแห้งข้าวมนมีแล้วเออเอาเบียร์เอาเบียร์ไหมขอนาำก็ได้ คิดสวัสดิ์สมคการเด้อน้ำมันหมดแล้วตัวนี้เป็นยาตสวแอคคาซ่าคยา